ฮยอนเกน ฉันคิดว่าเราออกมาค่อนข้างไกลแล้วนะ น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ
โบนิต้า
ถ้าเราจะไปทาง
โบนิต้าฮันโซ
ฮะ มีอะไรหรือเปล่าฮยอนเกน
ฉันไปกับเธอไม่ได้แล้วนะ
หมายความว่าไง
ฉันหนีไปเถอะนะ ฉันตอบแทนเธอได้แค่นี้แหละ พวกเพื่อนๆของเธอยังอยู่ในนั้นน่ะ ฉันต้องไปช่วย ไม่งั้น
หยุดพูดแบบนี้สักทีเถอะเกน หยุดเถอะ ฉันไม่อยากให้เธอไปจากฉันอีกแล้ว
แต่ว่าโบนิต้า
เราหนีไปด้วยกันเถอะนะ แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตก เหมือนที่เราสัญญากันไว้ไง
แต่ว่าโบนิต้า
กลับบ้านกันเถอะนะ ได้โปรด กลับบ้านที่ที่มีเราสองคน พักฮยอนเกน เธอคือพักฮยอนเกน ไม่ใช่ฮยอนจู เพราะงั้น หุบปากและกลับบ้านกันเถอะ นะ ขอร้องล่ะ
ถ้าเธอคิดว่านั่นมันดีที่สุดสำหรับเธอ ฉันก็ทำได้ทุกอย่างแหละ เพราะว่าเธอคือโลกทั้งใบของฉันไงล่ะโบนิต้า
ถ้าอย่างนั้นก็
เจอตัวซักที ฮยอนจู
เกน เกน
<laughs> ในชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียว
ไม่ ไม่เอาอย่างนี้สิ อย่าหลับตานะ ได้โปรด ฉันจะพาเธอไปหาอาจารย์เลมอนเดี๋ยวนี้แหละ
จงมีชีวิตอยู่เพื่อฉัน โบนิต้า